ละเอาละเอาละ นะครับในโอกาสครบรอบ ห้า ปีนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับมีเพื่อนคนหนึ่งที่ อยู่เคียงข้างผมมาไม่ใช่แค่ห้าปีนะครับอยู่เคียงข้างผมมา เรียกได้ว่าเป็นสิบปีนะครับผมในการที่เรียนที่ โรงเรียนเดียวกันนะครับสวนกุหลาบนะครับผมจริงๆแล้วก็มีคามินด้วยนะครับมีสองคนไม่เกี่ยวใครก็ไม่รู้นะ แต่ว่า แต่ว่าต้องบอกว่าเพลิงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ผม ผมผูกพันมากนะครับผมเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่
ตาขอโทษครับ ตอนนี้ฮะ
เฮ้ยไม่มาไม่มา ไม่ยังอยู่นะครับ เออนี่เป็นเซอร์ไพรส์ครับที่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะ นะครับไม่ได้บอกทุกคนแล้วก็ไม่ได้บอกตัวเองด้วยนะครับ ก็มาแล้วเอ้ยนี่คือเซอร์ไพรส์ที่ผมตั้งใจให้ทุกคนได้ตกใจนิดหน่อยนะครับกับกระแสไฟที่กระตุกนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday จบแล้วไง Happy birthday to you สุขสันต์ครบรอบห้าปีนะครับทุกคนครับ อ่ะ ต่อนะครับผมอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็ขออนุญาต
Two, two, two.
ร้องเพลงเพลงนี้นะครับกับเพลิงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเพลิงก็เขาผมได้ดู ไอ จี เขาเคยดูไหมเขาจะเป็นคนที่มีความฝันอย่างหนึ่งในการอยากร้องเพลงนะครับแล้วก็วันนี้ ผมอยากจะทำให้ฝันของเขาเป็นจริงนะครับในการที่ เขาจะมาร้องเพลงต่อหน้าทุกคน นะครับผมขอเสียงกับเพลิงนะครับ อ่า
Two, two. ยังไงขอกราบขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อน ถึงเสียงผมจะไม่ดีมากแต่ผมก็ตั้งใจมาร้องมากๆ
ไว นี่ เนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ยังไงก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมเพลิงพลพรรคครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ เพลิงพลพรรคนะครับผมเพื่อนที่ อยู่ด้วยกันมานานนะครับผมยังอยู่อีกนานไหมยังอยู่ด้วยกัน
นานมาก
ยังอยู่ด้วยกันต่ออีกนานนะครับผมอ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า อะไร อธิบายทำไมถึงอยากมาเพลงนี้ทำไมถึงอยากมาเพลงนี้
ผมชอบ
เออพูดดี เป็นคนที่มี ความคิดที่ดีป่ะ เพลงที่เขาชอบครับ ชื่อเพลงว่า
อากาศครับผม คำว่ารัก คำที่ยิ่งใหญ่ ถูกสั่ง สอนให้เชื่อมาอย่างนั้น ทำเพื่อรัก ทำไม่ยิ่งใหญ่ แต่กลับเห็นแค่เธอไปจากฉัน ทุกทุกสิ่งที่คิดทั้งหมด ชีวิตฝากเอาไว้ ทุกทุกอย่างที่ฝันมีเพียงแค่ฉันไม่เหลือใคร อยู่ในอะไร ในคำที่ว่าดี ที่เคยฝันทุกที ที่บอกกัน ฉันเพิ่งรู้ว่ารักตัวตนมันไม่มี ที่ฉันทำดีก็เท่านั้น มันก็แค่
สุดยอดเลยครับผม
อากาศ
เพื่อนผมครับ กีตาร์มาแล้ว
ไม่ว่าเธอ ฉันหรือใครใคร ก็ต้องเป็นอากาศเขาสักวัน ไม่คิดทำเธอโดนเธอ และคน คนไม่ขวางทางเธอแค่อยากให้รู้เสียใจ อยู่ไหน ล่ะ คำที่ว่าดี แต่ทุกทีที่บอกกันฉันเพิ่งรู้ว่ารัก มันไม่มี ดี ก็ มันก็แค่
ขอบคุณมากเพลิงพักครับผม เพื่อนรักของผมนะ คามินสักเพลงไหม เป็นคนขี้อายมากครับคามินก็ก็เล่นผิดก็อายไม่เป็นไรก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเล่นผิด ช่วงนี้ยังผิดเออเลิกผิดยังเลิกยังเลิกแล้วนะ กบไปแล้ว มีผู้ชายหนึ่งคนครับเฮ้ยเพลิงโทษโทษ คือชินชินเรียกมาสิบปีนะฮะให้มาเปลี่ยนวันนี้ก็ไม้แก่มันดัดยากครับผม มาแล้วครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงให้กับ ได้ครับได้ครับ โอ้โห ขอบคุณมาก ตอนนี้ให้เงินสิบบาทนะครับผม แต่ว่าดอกไม้นี่มีค่าหลายสิบนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะก็เป็น สิ่งที่บอกว่าเราก็อยู่เคียงข้างกันมาเนาะนะครับแฟนคลับทั้งแฟนคลับของ กันของริกนะครับผมหรือว่าของพี่โน่หรือว่าใครก็ตามที่แบบเป็นบ้านๆเดอะสตาร์ด้วยกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราผูกพันมากครับแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังมาดูกันขอบคุณมากๆแล้วก็ เราจะไม่ลืมนะครับจะไม่ลืมริกแน่นอนนะครับผมก็คิดว่า ริกเป็นคนที่ ผมว่าเขาเขาไปได้ไกลมากนะครับเขาไปได้ไกลมากแล้วก็เขาทำหน้าที่ของเขาในการเรียนตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันยิ่งใหญ่มากกับการที่เขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็มีแฟนคลับที่เขายังแบบยังคงรอริกมากขนาดนี้ครับวันหนึ่งเราได้ได้ทำงานด้วยกันเนาะอ่ะ เมื่อกี้ผู้ชายเมื่อกี้นี้กบเอ้ยเพลิงร้องไปแล้ว เรียกผิดตลอด มีผู้ชายหนึ่งคนนะครับที่เป็นผู้ชายที่สำคัญมากๆคนหนึ่งในชีวิตของผมเหมือนกัน นะครับเป็นผู้ชายที่ เรียกได้ว่า ถ้าวันไหนขาดเขาไปนะ ผมงองแงเลยอ่ะ หน่อยอ่ะแบบต้องหาอะไรทำเหงาเลยอ่ะแบบขาดไม่ได้จริงๆคนนี้ เป็นเสมือนกับ พ่อผมคนหนึ่งนะครับเป็นเสมือน นึกจะด่าอะไรก็ด่ามานะครับ นึกจะ เอ่อไม่มาไม่มาให้พี่เหงาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เป็นคนขี้เหงาเป็นคนขี้เหงาแต่ว่าก็มี ผู้ชายคนนี้แหละครับที่คอยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกลับบ้านไปเจอเขาเราอยากกลับบ้านไป เอ่อเล่นเกมกับเขาดูหนังกับเขานะครับทุกวันนี้ที่ทำไปไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าผมรักเขาแค่ไหน ทุกวันนี้เขาอาจจะมีคนที่เขารักมากกว่าผม ถามว่าผมแคร์ไหม แคร์ น้องอ่ะ นะฮะเอาขอเสียงให้ทิวด้วยครับผม มาแล้ว เอ้ย ไง เป็นไง วันนี้ผมไม่หมองแล้วนะ น้องเดินขึ้นมานะครับผมแต่งตัวดีนะ หมวกหมวกใครเนี่ยหมวกใคร <laughs> พูดดิโตแล้ว แหมทีตอน ทีตอนเครื่องติดแล้วก็หมาพูดใหญ่นะ นะครับจริงๆแล้วเขาต้องมี อุ่นเครื่องก่อนวันนี้วันนี้เขาไม่ได้อุ่นเครื่องมาวันนี้วิ่งวอร์มมาแต่ละบ้าน อ่ะวันนี้ก็มีเพลงมาฝากใช่ปะ เหมือนตลกอ่ะเหมือนตลกเหมือนตลกอ่ะ อ๋อให้เหมือนเหมือนน้องพี่กันเดอะสตาร์หร เออ แล้วแต่แฟนสวยนะ แม่อิจฉาเลยอะแบบ เห็นรูปลง เฟซบุ๊ก ก็รู้สึกแบบดีใจกับน้องด้วยใจหนึ่งก็อิจฉาที่แบบ เออน้องเราหล่อนะหาหาแฟนได้สวยนะครับ มีอะไรจะพูดไหมครับวันนี้มีอะไรจะพูดกับ พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยแบบ คือช่วงนี้ผมมันจะมีช่วงที่ผมเอิร์ธอยู่ช่วงหนึ่งแบบเหมือนพ่อผมเลยนะครับกัน เฮ้ยคิดมากเว้ยเฮ้ย ที่มันคิดมากครูสอนผมนะผมต้องนั่งนิ่งฟัง เรื่องธรรมดาเว้ย ความรักมันก็ต้องมีมีพบมีจากแน่ เออ เชี่ยวชาญจริงไม่รู้ว่าไปได้ประสบการณ์มาจากไหน นะ ก็โอ้โหได้พอหลังจากที่อุ่นเครื่องมาเยอะก็ได้รู้ประสบการณ์ชีวิตที่ โอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เราก็เจออะไรมาเยอะมากนะก็ต้องบอกว่ามีน้องคนนี้แหละที่ อยู่เคียงข้างพี่มานะครับผมไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะครับเขาก็ยังอยู่เคียงข้างผมถึงแม้ว่าแบบ ผมจะเหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรแค่ไหนพอได้เห็นหน้าน้องกลับมาบ้านมันหลับอยู่ก็ตามผมก็จะปลุกมันขึ้นมา ปลุกมาดูหนังอะไร มันก็ทนอยู่กับผมได้ นะครับด้วยความรักพี่ชายแต่ว่าไม่ค่อยพูดต่อหน้าคนแต่ถ้าหลังรับหลังคนแล้วแหม นะ อ่ะวันนี้ก็มีเพลงมาฝากชื่อเพลงเป็นเพลงที่เขาจริงๆแล้วเขาอยากร้องเพลงอื่นมากกว่าแต่ว่าผมบังคับเขาร้องเพลงนี้ เฮ้ยดูดิ นี่ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณ สุดท้ายแล้ว ไม่ต้องข้อนะไม่ต้องข้อลืมว่า อ่าเมื่อกี้เฮ้ยถือข้อเพื่อ เอาแล้วกันนะฮะทิวคุยก่อนคุยคุยก่อน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผมมาจากสระบุรีนะ จับมือครับ จับทำไมต้องจับมือหน่อยทุกต่อทุกคนผมเอออยากอยากรู้จริงมือนุ่มปะ เดี๋ยวไปฝากแม่ไว้ก่อนนะ ทิวทิว มีใครอยากของให้ทิวตอนนี้ได้เลยนะครับ พูดกับ ผมครับ โอเคขอบคุณมากครับผม นี่คือ ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ที่ทำให้ใบหน้านภัสเนียนใสขนาดนี้ได้ อันนี้ ให้ใครนะ ให้ ให้กบไปเฮ้ยมาเอาเองดิ มาเอาเขามาเอาเขาเอามาให้ วางก่อนวางเบรกก่อน ผู้ใหญ่เอาของให้มารับเร็ว ถือว่า มีอะไรอยากพูดกับ <laughs> นิดเดียว คือวันนี้นะครับผมจะบอกว่า ผมดีใจที่มีน้องชาย อยากให้เขาประกวดเดอะสตาร์ครับ ไม่อยากนะ ไม่อยากไม่อยาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คุยกันแล้ว หารหมด หารหมดไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน วันนี้ก็ อยากพูดอะไรกับ กับพี่ชายบ้าง เอากับคนคนดูก็ได้อยากพูดกับใครอยากพูดเลย อยากได้ยินเสียงอยากได้ยินเสียงถูกไหมฮะ นิดเดียวสักสักนิดนึง ไอ้ทิว เฮ้ยอ้อนเลยหน้าเวทีนะเลย โอเคเอาไปพูดขอเสียงทิวหน่อยครับผม เออเดี๋ยวทิวเขาไป นั่งจูจี มา ชอบติดใจดิ วันนี้เอวมานะ เออ อนาคตเนี่ย ผมว่าหนักกับเอวอะ อ่ะ เพลงต่อไปครับยังอยู่ในหมวดของความสนุกอยู่นะครับที่ดูเวลานี้เพราะว่าเหลือเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเพลงยังเหลืออีกบานตะไทยนะฮะแต่ว่าเขาบอกให้เร่งมา เพลงนี้ เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงนิสัยของนักร้องคนนี้มากนะครับที่มีต่อทุกคน